เราทำงานกันจนหมดแล้ว แต่ว่าวันนี้เด็กๆกับคุณครูมาเติมอีกเล็กน้อย เขาอยากได้เพิ่มนะฮะ ก็เลยมีการเติมสี หลังคานะครับ หลังคาป้ายอะไรบางอย่างนะฮะ แล้วก็มีหลังคาของ ศาลพระนะฮะ แล้วก็มี ด้านล่างนี้นะครับ ขอบเวทีสวยๆ สองข้างเลย เด็กก็ช่วยกันทำ อ๋อ มีหลังคานี้ด้วย เห็นไหม แผ่นกล้องไปนิดนึง อ่า หลังคาตรงนี้ เมื่อวานเป็นสังกะสีเก่ามากๆเลย ผมก็เลยบอกว่าครูก็ซื้อสังกะสีมาเปลี่ยนใหม่เลยไหม แต่ว่าเขาคงจะอยากประหยัดงบนะครับ ก็เลยทาสีใหม่ ก็ ก็สวยขึ้นเยอะเหมือนกันนะ ดูไม่เก่าละ แต่ว่าทั้งๆที่จริงๆสังกะสีก็เก่ามากนะครับ เด็กๆก็มาช่วยกันต่อนะฮะ ก่อนที่จะเราจะลงดอยกลับสู่ ที่ทำงานของเราตามเดิม ระวังเลอะมือนะครับ เลอะมือยังอ่ะ เลอะหน้าแล้วด้วย <laughs> เดี๋ยว เดี๋ยวเสร็จแล้วไปล้างมือล้างหน้าด้วยนะ ตรงนู้นระวังเลอะเสื้อผ้านะครับ เลอะกระเป๋าแล้วนะ เออ อ่า ค่อยๆทำ ค่อยๆทำ เลอะมือหมดแล้ว อ๋อ เดี๋ยว เดี๋ยว เดี๋ยวจะมีแผนกเช็ดมืออยู่ด้านนู้นเนาะ คุณครูคอยเช็ดมือให้ เลอะมือหมดแล้วครู เออ เออ เด็กยังขยันอยู่นะครับ พี่ๆสนใจทำต่อไหมฮะ อ้าว ไปล้างมือ ไปเช็ดมือเลอะหมดแล้ว
มา
<laughs>
อ่ะใครยังไม่หมด
ด้านนู้น ล้างมือได้ไหมเนี่ย ออกไหม ออกอยู่ไหม
อ่ะม่อนหมดหรือยังลูก อ่า
เหม็นด้วยนะ
มา
เหม็นไหม เหม็นเนาะ
เอาอะไรไปทา เมื่อวานเหรอ
เช็ดเช็ดแล้วก็เดี๋ยวล้างสบู่ออกจะได้ไม่ลื่น อ่ะ ตรงนู้นเช็ดเสร็จแล้วมาล้างสบู่ <laughs> สนุกไหม ทาสีสนุกนะ <laughs> โอ้โห หัว หัว คุณครู แบบนี้ต้องยังไงอ่ะ อันนี้ตัด
เดี๋ยวเอาสำลีค่ะสำลีเช็ด
แล้วเราชุบออกได้นะครับ
ใช่แล้วต้องสระผมทันทีนะลูก
หรือตัดผมเลยไหม มันจะแหว่งไหมอ่ะ
แบ่งแน่นอน
แหว่งเดี๋ยวน้องไม่สวย
อ่าพอแล้ว
ขอ ขอดูใกล้ๆน้องนะฮะ น้องทุ่มเทผม ผมน้องยุ่งหมดแล้วนะครับ ผมยุ่งหมดแล้ว เออ โรงเรียนบ้านหนองบัว ใครสนใจมาช่วยเหลือโรงเรียนนี้ได้นะครับ อยู่โรงเรียนบ้านหนองบัว ตำบลเมืองคองใช่ไหมครับ อำเภอเชียงดาว จังหวัดเชียงใหม่เจ้า
โอ้ยฮะ
อ่า สี สีแบบนี้ไม่ไม่ติดมือ แต่สีที่มันเหนียวเหนียวอ่ะ ติดแล้วล้างไม่ออก
อันนี้เอาเพิ่งเอาเนี่ย
อันนี้ล้างออก
มือเธอหลายทำไมมือเธอน้อยมากเลย